ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่เอฟซีทุกๆ ท่านเลยนะคะ อยู่กับเราช่องแม่น้อยพังศรีนวลเช่นเคยนะคะ วันนี้นะก็มาถึงบ้านงานแล้วนะคะ มาดูนะ เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันนะคะแม่แม่ เจ๊หมื่นนะคะ วิ่งมาหาศรีนวลเลย ลงรถได้นะคะ ลงรถได้รีบวิ่งเลย เอาสิ เอาค่อยๆ ค่อยๆ อ่ะ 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 ร้องกันใหญ่เลยนะคะแม่แม่ โอ้ย ทางนี้แนมบ่เห็นเพื่อนเด้นี่ เอา เห็นไหม เอา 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 เจอไหม โอ้ย งึดหลาย เจอกัน พอรักกันอีกแล้วนะคะแม่แม่ ขนาดมาด้วยกันนะ เจ๊หมื่นลงรถก่อนรีบวิ่งมาเลยนะคะแม่แม่ จะขึ้นรถไปหาศรีนวล เอ้ย มาถึงแล้ว มาถึงแล้วนะคะ อ่ะ ให้ดูความรักของสาวๆ นะคะแม่ เจ๊ฮ้องคักเลยนะ ค่อยๆ นะเจ๊ ค่อยๆ นะ อ่ะ นี่นะคะ มาถึงบ้านงานแล้วนะคะแม่ๆ ปล่อยสองสาวนะ ปล่อยสองสาวของเราอยู่ด้วยกันนะคะ โอ้ คิดฮอดกันแฮงนะคะ คิดถึงกัน เป็นไง เป็นไง โอ้ เจ๊ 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 อย่าเสียงดังเจ๊ ไทบ้านเพิ่นตื่น นี่นะ โอ้ย ดู อ่ะ เล่นแล้ว เล่นแล้ว เล่นดินแล้วฮะ ส่วนศรีนวล ศรีนวลก็จะหลอกล่อนะคะแม่ๆ เอ๊ะ เจ๊ทำอะไร เล่นดินแล้วนะคะแม่ๆ โอ้ เดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำก่อนนะนี่ เดี๋ยวรอพ่อควาญลงมาก่อน มาถึงแล้วนะคะ โอ้ย คิดถึงกันมาก ไม่ได้เจอกันหนึ่งวัน เมื่อวานกับวันก่อนไม่ได้เจอกัน ไปลงน้ำ ไปลงน้ำเมื่อวาน ศรีนวลไม่เจอใครเลยนะคะ เพื่อนๆ ไปแห่งานหมด ดู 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 บ่เข้าฮ่มก่อนติเจ๊ นี่นะคะแม่ๆ ความรักของสองสาว ถึงจะเจอกันทุกวันก็คิดถึงกันเหมือนเดิมนะ <laughs> ห่างกัน ถ้าเจอกันนี่โอ้ย คิดถึง คิดถึง เจ๊หมื่นบอกนะ ไปเอากินน้ำก่อน เป็นหยัง ฮ้อน เจ๊เล่น เจ๊เล่นดินแล้วนี่ ไม่นะ โอ้ เป็นอะไรเจ๊ เป็นอะไรเจ๊ ค่อยๆ ค่อยๆ มาถึงแล้วนะคะแม่ๆ มาถึงที่พักแล้วนะคะ ทั้งสองสาว โอ้ยเจ๊ ไป ไปกินน้ำก่อน ไป ไป เดี๋ยวจะพาสีนวลไปกินน้ำนะคะ เจ๊หมื่นจะไปด้วยไหมนี่ เจ๊หมื่นจะไปเล่นน้ำกับสีนวลไหม ฮะ เป็นอะไรคะ โอ้ย คำรามเลยนะคะแม่ นี่นะคะ มา มา โอ้ย ร้องคำรามนะคะแม่ อ่ะ เราจะพาไปกินน้ำก่อน ค่ะ แล้วเราจะได้พาสีนวลกับเจ๊หมื่นไปกินน้ำ มาพี่ มา มา โอ้ โซ่ตก โอ้ บอกน้องเอิร์ดกับบอกน้องต้นเอาสายยางลงมา ต้นเอาสายยางลงมาเนี่ย นี่นะคะแม่ นะคะแม่ๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขออนุญาตแม่ๆ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ถ้าชอบ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ